สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับ วันนี้พบกับผมนายอาร์มกับรายการนายอาร์มรีวิวอีกเช่นเคยครับสำหรับเกมครับที่เราจะมารีวิวกันในสัปดาห์นี้ก็คือ Sniper Elite สาม ครับเป็นเกมแนวซุ่มยิงนะครับที่มาถึงภาค สาม แล้วนะครับ มีคน request กันเข้ามามากว่าลองรีวิวเกมนี้ดูนะครับ วันนี้ครับผมก็จะพาไปดูข้อดีข้อเสียทั้งหมดของเกมนี้ครับ อย่าลืม Subscribe กันแล้วกันนะครับ และตอนนี้ครับผมก็จะพาทุกท่านครับเข้าไปสู่โลกของ Sniper Elite สาม ดีหรือไม่ดี ไปดูครับ Sniper Elite สาม ครับผมนำเสนอในปี หนึ่งเก้าสี่สอง ครับพาคุณไปยังทวีปแอฟริกาเหนือครับ คุณครับรับบทเป็นคาร์ลแฟร์เบิร์นครับผม sniper ฝีมือดี ซึ่งรับหน้าที่มานะครับว่าจะต้องไปสังหารนายพลท่านหนึ่งให้จงได้ครับ แต่ว่านายพลท่านนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนใช่ไหมครับ ดังนั้นครับก็ต้องดำเนินตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆครับหาหน่วยข่าวกรองหาสายสืบนะครับค่อยๆครับขยับเข้าไปครับจนกระทั่งหาที่อยู่ของนายพลให้ได้นะครับตัวเกมครับแบ่งออกเป็น แปด ด่านชัดเจนมากนะครับจบด่านหนึ่งเสร็จโหลดด่านใหม่เล่นด่านสองอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเป็นเป็นเกมคล้ายๆแนว old fashion ว่าแบบว่าที่แบ่งแยกเป็นด่านชัดเจนเนี่ยเกมสมัยใหม่เนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆตาม objective ไปเรื่อยๆใช่ปะแต่เกมนี้แบ่งเป็นด่านชัดเจนมากนะครับ และแน่นอนนะครับว่าชื่อเกมคือ Sniper Elite ครับอาวุธหลักที่คุณจะต้องใช้ก็คือ Sniper Rifle นั่นเองนะครับซึ่งคาร์ลแฟร์เบิร์นนั้นสามารถที่จะมีความสามารถในการกั้นหายใจใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆเรียกว่า focus time ครับค่อยๆซูมเข้าไปนะครับแล้วก็ยิงครับและถ้าเกิดคุณยิงโดนศัตรูตายนะครับก็จะมีภาพ X-ray shot สวยๆครับว่ายิงโดนตรงไหนบ้างนะครับกะโหลกแตกนะครับทะลุปอดนะครับยิงไข่ขาดอะไรอย่างเงี้ยคือคือสะใจมากตรงนี้นะครับก็สามารถสามารถสนอง need พวกซาดิสได้นิดนึงและไม่ใช่เฉพาะยิงเป้าหมายที่เป็นมนุษย์เท่านั้นครับคุณยังสามารถที่จะยิงทำลายยานพาหนะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกไปจนถึงรถถังเลยก็มีนะครับโดยที่ยิงตามจุดอ่อนต่างๆ ที่คาร์ลแฟร์เบิร์นสามารถมองเห็นได้นั่นเองนะครับโดยก่อนจะยิงครับก็มีระบบ binocular หรือว่าเอากล้องมาส่องนะครับว่าศัตรูมีอะไรบ้างมีจุดอ่อนตรงไหนบ้างแล้วก็ทำการ mark target ไว้นะครับก็ mark ไว้ถ้าเกิดว่าเรายิง target ที่เรา mark เนี่ยเราจะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้ แต่ถึงเราจะเป็น sniper ที่เทพขนาดไหนครับคุณผู้ชมครับทันทีที่คุณยิงปืนนะครับศัตรูได้ยินเสียงปืนของคุณ และเขาก็จะรับรู้ตำแหน่งทันทีครับทันใดนั้นนะครับมากันทั้งขันหมากนะครับซองผ้าป่าแล้วครับมาถล่มกันเต็มที่เลยทีเดียวนะครับดังนั้นครับคุณจะจำเป็นที่จะต้องเล่นเกมนี้ในโหมด stealth ครับโดยที่เวลาที่คุณจะยิงปืน sniper นั้นคุณสามารถหาแหล่งเสียงได้ก่อนอย่างเช่นมี generator ที่มันพังครับก็จะส่งเสียงดังแล้วคุณก็ค่อยใช้ ปืนยิงเข้าไปครับให้เสียง generator กลบเสียงปืนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็มีหลายแบบนะครับในเกมมีหลายจุดที่ สามารถที่จะทำให้คุณกลบเสียงได้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินบินผ่านนะครับหรือว่าจะเป็นรถบรรทุกพังอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็จำเป็นอย่างยิ่งต่อการยิงแบบ stealth ครับยิงไม่ให้ศัตรูรู้ตัวไม่ให้ได้ยินเสียงนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีอาวุธรองเป็นปืนกลกับปืนสั้นนะครับก็จริงครับแต่ผมขอบอกเลยว่ามันกระจอกมากครับระยะการยิงเนี่ยสั้นมากนะครับสำหรับการบวกกับทั้งกองพันเนี่ยยังไงก็ไม่ไหวแน่นอนนะครับดังนั้นตัวเกมคือบังคับให้คุณเล่นแบบ stealth นะครับจะเล่นง่ายกว่าใช้เวลานานนิดนึงใช้ฝึกความอดทนด้วยนะครับค่อยๆเก็บทีละตัวเอามีดเจือนมันครับหรือไม่ก็เอาปืนสั้นเก็บเสียงยิงปิ้วทีละตัวนะครับค่อยๆขยับเข้าไปเรื่อยๆนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับคุณก็ยังมีกับดักอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกับดักทหารนะครับกับดักรถถังนะครับหรือว่าจะเป็นระเบิดมือเป็นอุปกรณ์เสริมใน option เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ผมส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยฮะปืนสั้นเก็บเสียงฮะเอาไว้ยิงปิ้วปิ้วปิ้วนะครับใช้เยอะกว่า sniper อีกขอบอกเลย และถ้าถามว่ากราฟิกเป็นยังไงก็ขอบอกว่าเกมนี้ก็โอเคครับไม่ดีไม่แย่ครับอยู่ระดับกลางๆครับไม่มีอะไรโดดเด่นเลยว่าอย่างนั้นเถอะ ถ้าจะให้พูดในด้านของ gameplay นะครับผมขอบอกจากประสบการณ์การเล่นเนี่ยนะครับผมคิดว่าแรกๆมันก็ตื่นเต้นอยู่ครับกับพวก bullet time เวลายิงแล้วก็แบบโอ้ทะลุเออทะลุหัวใจซอกซ้ายออกซอกขวาโอ้โหมันมากรอบที่สามสิบห้าก็เบื่อแล้วครับคือแบบมันก็มีอะไรมีแค่นี้เหรอคือจุดเด่นของเกมนี้นะครับอยู่ที่ bullet time จริงๆนะครับคุณจะรู้สึกว่า <laughs> ข้านี่เป็น sniper ที่เทพจริงๆนะครับแต่เวลาเล่นครับคุณผู้ชมครับตัวเกมนะครับมันค่อนข้างจะซ้ำซากครับหมายความว่ายังไงครับ เอ ไอ ค่อนข้างทื่อครับคือหมายความว่าผมยิงปั๊บศัตรูเห็นแล้วโอ้ย sniper มันอยู่ตรงนั้นคุณก็วิ่งหนี relocate ไปนะครับหนีไปห้าสิบเมตรครับท่านั้นทันใดนั้นศัตรูก็จะไม่เห็นคุณอีกเลยแล้วคุณก็กลับมายิงที่เดิมแล้วก็ยิงปั้งแล้วก็ศัตรูก็หันมามองอีกเฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นก็ขับมาหาอีกแล้วก็วิ่งหนีไปกลับมาที่เดิมคือมันซ้ำซากจำเจมากนึกออกไหมครับดังนั้นครับก็เลยรู้สึกเบื่อๆครับคือเกมนี้มัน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 ง่ายไปหน่อยแล้วมันดูแบบเป็น pattern ที่ค่อนข้างตายตัวครับไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับพูดถึงเนื้อเรื่องนะครับตัวเกมจริงๆแล้วขอบอกว่าเล่นจนจบแล้วเนี่ยก็ไม่ได้อินกับเนื้อเรื่องแต่อย่างใดเลยมันไม่ได้มีอะไรน่าติดตามครับนึกออกไหมครับมันมันก็แค่เราไปทำภารกิจหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดจบครับไม่ได้มีความรู้สึกอินแต่อย่างใดเลยทีเดียว ฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในภาคสามนี้นะครับก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงจาก Sniper Elite วี สอง ซึ่งก็ผมคิดว่ามันดูไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับดังนั้นโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยขอบอกเลยว่าไม่ค่อยประทับใจเกมนี้เท่าไหร่ครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเวลาหลายชั่วโมงที่ผมเล่นไปครับทำให้ผมรู้สึกหมั่นไส้กับตัวละครของเราจริงๆครับ sniper อะไรขี้เก๊กชิบหายเลย เอาละเอาละมาสรุปดีกว่านะครับอาจจะสั้นไปนิดนึงครับเพราะว่าตัวเกมมันไม่ได้มีอะไรมากจริงๆครับมีแค่แปดด่านเล่นให้ผ่านแล้วก็จบนะครับมาสรุปข้อดีข้อเสียกันครับข้อดีนะครับที่ผมนึกออกเนี่ยนะครับมีอยู่อย่างเดียวคือ bullet time ครับเวลาที่คุณยิงเข้าไปปุ๊บ แล้วไปเข้าหัวศัตรูนะครับหรือว่ายิงไปปุ๊บ เด้งพื้นสะดุดเข้าข้อเท้าโอ้โหอลังการงานสร้างมากครับก็ดูจะดูตื่นเต้นดีนะครับเป็นเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดีคีโมจีมากๆเลยทีเดียวสำหรับข้อเสียนะครับก็บอกไปแล้วนะครับหนึ่งคือเนื้อเรื่องมันทื่อมากครับมันไม่ได้ทำอะไรให้เราสนใจได้เลยนะครับอ่ะตกลงไปหา information ไปช่วยนั่นไปช่วยนี่จนหาสุดท้ายเจอนายพลฆ่าตายแปะ จบแล้วเดี๋ยวไปรับภารกิจใหม่อะไรของพี่เนี่ย ข้อสองคือ เอ ไอ ไม่ฉลาดครับมันก็โอเคมันฉลาดใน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 แง่ของแบบว่าเฮ้ยเรายินเสียงแล้วต้องรีบวิ่งเข้ามานะครับหลายๆครั้งเราจะเห็น เอ ไอ ทำอะไรแปลกๆเช่นมันดุกดิกดุกดิกอยู่กับที่นะครับหรือว่าทั้งๆที่คือคือนึกสภาพออกเวลาคนได้ยินเสียงปืนครับเดินมาถึงเจอศพเพื่อนครับเฮ้ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วนะครับต้องระวังตัวตลอดเวลาใช่ไหมแต่ขอโทษครับในเกมนี้ครับถ้าเกิดว่าเรานะครับเคลื่อนย้ายตัวไปห้าสิบเมตรครับศัตรูก็จะหาแป๊บนึงแล้วก็เออไม่มีอะไรหรอกมั้งเพื่อนมันตายกองเป็นภูเขาเลยอ๋อไม่มีอะไรหรอกแล้วก็โดนแบบเดิมอีกซึ่งเราก็เล่นซับไปซับมาอย่างเงี้ยคือคือมัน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  เอ ไอ มันมันไม่ฉลาดนะครับแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราเล่นทื่อๆอย่างนี้เราก็ฆ่าได้แล้วรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ป่ะ สำหรับข้อที่สามนะครับก็คือมันไม่มีอะไรให้ทำมากมายจริงๆครับตัวเกมออกแบบมาให้คุณ stealth ครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปบวกเนี่ยก็สู้ไม่ได้ก็ค่อยๆ stealth ไปครับถ้า stealth ทำไงครับก็ต้องค่อยๆย่องเข้าไปครับเสียเวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับในการเล่นครับก็ฝึกความอดทนได้ในตัวนะครับแต่มันก็มีแค่นั้นจริงๆครับค่อยๆเข้าไปแอบฆ่าศัตรูทำภารกิจแอบฆ่าศัตรูจบแล้วก็เล่นด่านใหม่แล้วก็ทำเดิมๆซ้ำๆผมรู้สึกว่ามันมันมันยังไม่คุ้มมันไม่ใช่อะไรที่เรามองหาเท่าไหร่ ดังนั้นครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าจะให้ผมให้คะแนน Sniper Elite สาม ครับผมจะให้คะแนนที่ หกจุดห้า คะแนนครับคุณผู้ชมครับคะแนนขนาดนี้แหละครับกำลังพอดีกับเกมนี้เลยนะครับหนึ่งก็คือที่ที่ที่บอกข้อเสียไปเนี่ยคือคือค่อนข้างครอบคลุมแล้วนะครับคือผมไม่ประทับใจกับเกมนี้ค่อนข้างมากมายเลยทีเดียวและประเด็นสำคัญที่สุดคือเกมนี้มันแพงครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่ถูกๆนะครับ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญบน Steam คุณให้ผมมาแค่เนี้ย คือมันมันยังไม่คุ้มครับคุณผู้ชมครับดังนั้นราคาเต็มนี้อย่ามาคุยครับอย่าเพิ่งไม่ต้องซื้อครับคือราคาเต็มนี่คือ no no ทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลองช่วงลดราคา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือสัก เหลือสักเท่าไหร่วะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในสี่ สิบห้า สิบเหรียญเออเหลือประมาณสิบเหรียญอย่างนี้ก็ก็อาจจะพอซื้อมาเก็บเข้าคอลเลกชันได้บ้างมาดู bullet time สวยๆนะครับแต่แต่นอกจากเคสนี้แล้วผมแนะนำว่า no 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 อย่างไรก็ตามครับนั่นเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับอยากแนะนำให้คุณผู้ชมครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ Elite สาม นี่นะครับก็ลองไปดูรีวิวหลายๆเจ้ากันก่อนนะครับประกอบการตัดสินใจนะครับหลายบางคนอาจจะบอกว่าดีบางคนอาจจะบอกว่าไม่ดีนะครับก็อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจแล้วกันนะครับแต่ผมขอบอกว่า <laughs> ว่าเกมเขาสักขนาดนี้นะครับเขาก็เกมเขาก็ดีอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าราคามันมันมันแพงไปนิดนึงครับมันมันเกินสเกลไปนิดนึงครับดังนั้นครับก็อยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับแน่นอนครับสปอนเซอร์รายการเราอย่างเคยครับ lixter ดอท คอม ครับร้านขายเกมที่ใจดีที่สุดในโลกนะครับก็มอบเกมนี้มาให้ผมรีวิวก็ขอบคุณมากด้วยนะครับแล้ว lixter ดอท คอม ก็จะมอบอีกหนึ่ง copy ให้คุณครับเอาไปเล่นกันฟรีๆเลยทีเดียวนะครับติดตามนะครับร่วมสนุกกันได้นะครับที่แฟนเพจของผมที่ขึ้นอยู่ที่ด้านล่างนะครับอยู่ใต้คำอธิบายวิดีโอก็มีนะครับสามารถที่จะคลิกเข้าไปได้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับถ้าเกิดว่าคิดจะซื้อเกมนะครับก็คิดถึง lixter ดอท คอม ครับเจ้าของร้านในใจดีมากขอบอกเลยกันเองสุดๆนะครับเอาละครับวันนี้ครับผมนายอาร์มขอลาไปก่อนครับแล้วก็เราจะมาเจอกันใหม่นะครับในรีวิวเกมหน้านะครับก็ จนกว่าจะถึงวันนั้นครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย